ไอ้โอ้แม่งเข้าเยอะ
ไปครับ
นี่นะครับอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณเมื่อห้าร้อยล้านปีแล้วงูมันชื่ออะไรนะตัวนี้
อันนี้งูอะไรครับ
อนาคอนแด้
อนาคอนดาอนาคอนดา
ยังแผ่แม่แบ้อยู่เนี่ย
งูแผ่แม่เบี้ย
นะเสียงเสียงงูร้องไง
พ่อพ่อ
มึงเคยเบื่อไหมว่ากูเป็นกูกูเป็นเต่ากูเบื่อไม่ใช่กูแดกแต่ผักเนี่ย
เออ เนาะ เออใครอยากกินเนื้อ
มึงกิน ไม่ให้
ดูตัวนู้นดิ
จริงไม่ให้กินแต่ผักบุ้งกับแครอท
อืม
เป็นกูกูก็บ่นเบื่อได้นะ
ใช่ไหมมนุษย์ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
งูตัวนี้มัน ขึ้นจากอ่างไม่ได้
งูจงอางครับทำไมวะ
งูจมงูจมอ่าง
นี่คืองูเห่าพ่นพิษสยามครับ
ถ้าเป็นพ่นพิษโคราชเราก็จะชื่อพ่นพิษโคราช
ครับเรามาพบกับสองหนุ่ม
มึงว่าไอตัวนั้นมันเบื่อมันกินแต่อันเดิมๆ
ไม่มันอาจจะแบบหิวกินกระเบื้องเข้าไปก็ได้
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
อีกูน่าหัวแรก
นี่มาดูนี่มาดูนี่
นี่ครับงูหลามเม็ดคอร์ด
แม็กลอส
เหมือนเน็ตเหมือนเน็ตคอร์ดไหม
เม็ดคอร์ดอะไรแม็กลอส
อ๋อ แม็กรอด
มึงเรียกเม็ดคอร์ดเลย
เหมือนแม็กรถปะ
อ๋อสายพันธุ์ใหม่
เหมือนแม็กรถไหม
แม็ก
มหาบรรพบุรุษ
ฮัลโหล โย่ นะครับตัวนวลนอนสบายเชียว
อุ้ยนอนกอดอกเบื่อไหมอ่ะ เอาไปแล้ว
อุ้ย
อุ้ยตูด ตูดเป็นไร
มึงพากดิมึงพากดิ
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
มึงพากดิ
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงวะ
เออเออไอ้
เรียกมามองเรียก
นายดูนายดูพวกนั้นสิเพื่อนนั่นมัน
เฮ้ย
นั่นมันญาติเราด้วยว่ะไปไปหาไปทักทายหน่อยเร็ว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 
เร็ว พี่สาวเรากลับมาแล้ว
เร็วมาหาเขาหน่อยนะ เออเพื่อน
มันจะดีเหรอ เราไม่ได้เจอพี่มานานแล้วนะ
เออ นั่นพี่เราใช่ไหมมันใช่แน่เลยใช่แน่
โอ้น้องพี่คิดถึงน้องจังเลยอ่ะ
อะไรนะ
เสียงไฟเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันกี่เสียงแล้วเนี่ยงงหมดละ
เป๊ะเป๊ะกูเจออะไรเว้ย
อะไรฮะ เจออะไร
กูเจอทางไม่เข้าเว้ย
ทางออกใช่ไหม
อืม
อะไร
ไป ทำอะไรวะ
ร้องเนี่ย
ร้องเหมือนไก่
รอฟังลองลอง
นกแก้วอเมซอนปีกส้ม
นี่นะครับถ้าใครหิวก็มาซื้อเค้กได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
นกแก้วอเมซอนครับกิน
อเมซอน รู้ไหมทำรู้ไหมทำไมขนมันสวย
ใช้อะไรทาเล็บอ่ะ
เพราะใช้ซันซิลอ้าวเหี้ยอะไร
นะครับ
ตอนนี้นกแก้วไม่มีนะคะ
เรามาถึงแล้วครับ นี่ครับนกแก้ว นี่ไงนกแก้ว เนี่ย
ไหน
นกแก้วเป็นแผ่นเลยเนี่ย นี่ตัวอะไรครับเนี่ย
น่ารักว่ะ
แถวบ้านเราเรียกว่า นก
ครับ
กุ้ง
นก
กุ้ง
น่ารักเลยดูตูดมาดิ
ทุกคนห่านจมน้ำคนห่านจมน้ำไม่นะ อย่าฆ่าตัวตายไม่นะ
นี่ไงอยู่ในห้องน้ำ
รู้ไหมทำไมขนมันไม่เปียก
ทำไมอ่ะ
มันทาน้ำยากันคราบ
เก้าเนี่ย
ไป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 
อยู่ในห้องน้ำ
อุ้ยจมน้ำ
เอา มันฆ่าตัวตายแล้ว
ว่า พี่ดูดิ นี่คือหน้าตาของช้างแอฟริกานะครับที่อยู่ในสวนสัตว์โคราช
นี่ครับหน้าตาเนี่ยที่มันนั่งอยู่เนี่ยครับช้าง
นี่ครับ ช้างแอฟริกานะครับจะเป็นตัวสีฟ้าสีชมพูนะครับ ใส่ชุดนะครับ
ชบาแก้วชบาแก้ว
เอาไม่ใช่ครับ
ช้างป่าไม่ได้
สีฟ้ากับสีชมพูช้างแอฟริกา
นี่สีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
เนี่ยช้างแอฟริกา
เนี่ยนั่งอยู่
อ๋อตัวนี้โอเค การกล้วยกับชบาแก้ว
นี่ครับเราดูยีราฟนะครับแต่ที่เด็ดกว่ายีราฟคือหมวกน้ำเงินนะครับ คนตัดเอาออกด้วยนะไอสัตว์
สัตว์ชนิดนี้ชื่อว่า มาร์ตี้เอ้ย
มาร์ตี้
อียอป่ะวะ
ไม่ใช่
เคยดูอ่ะได้ไหม
มาดากัสการ์โอ้ให้ล่วงไปแล้วหนึ่งครับ
เออ
ให้ยีราฟให้
เอาจะให้หรือไม่ให้เนี่ย
มนุษย์ มนุษย์
เราจะให้หรือไม่ให้วะเนี่ย ให้ไหมเนี่ย
น่ารักครับน่ารักอุ้ย
กูเป็นยีราฟกูด่าพ่อแล้วนะ
อุ้ย เต้นมึงดูหน่ะ หายเลย
เลยขอกินหน่อย
หิวตอนนี้ตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่ดูแรดแล้วนะครับ
รู้แล้วครับแต่ไม่เจอ
นี่ครับ
นี่นั่งอยู่เนี่ย
นี่ครับแรดโอ้โห นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่มีแรดแล้วนะครับ นี่ครับ
น้ำไม่มีว่ายแค่ว่ายดินแทน
ไม่ใช่อันนั้นไม่ฮิปโป ฮะ
ก็เนี่ยก็แรกไง
นี่ครับนี่ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ หมีหมานะครับ ไม่รู้ครับเพื่อนบอกมาเมื่อกี้ นี่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหมีหมานะครับหมีควายอะไรหมีควายนะครับมีหมาตัวนิดเดียว แต่หมีควายยืนอยู่ เนี่ยยืนถือกล้องอยู่
ไปครับ
เฮ้ยงูงู
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยหัวโผล่มาเนี่ย
งูอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เลยเนี่ย
ครับอ้าว
กาฟิลเหรอ
ตอนแรกตื่นครับแล้วก็นอนต่อ เฮ้ย
ส้ม
ตื่นหน่อย
ไม่ทำงานเลยเว้ย
อุ้ยอุ้ย
ได้ได้ได้
ขี้เกียจด้วย
กระดิกนิ้วให้กระดิกนิ้วให้นิ้วกลางด้วย
อ่าเห็นแค่นี้พอเห็นแค่นี้พอแล้ว อะไรเมื่อกี้เสียงอะไรนะ เสือเสือเสือโคร่งเหรอ เสือโคร่งร้องไง
โอ้
เสือโคร่งร้องไง
กูดูกรงนู้นกรงกรงนี้แม่งหลับเป็นแมวเลยอะ
เฮ้ยอันนี้คือเสือเสืออะไรวะเสือโคร่ง
โค้งเสือโคร่งแหละเมื่อกี้มันเสือ
หลับนะครับอันนั้นเสือโคร่งขาวอันนี้เสือโคร่งครับหลับ
โอ้มึงหลับซะหมดความเป็นเสือเลยแบบ
ครับตอนนี้เรามาดูสิงโตครับ <laughs> ที่หลับ หลับแบบไม่เอาอะไรแล้ว
แล้วตัวเริ่มไปไหนวะ
เบื่อแล้วครับโควิดนานเกิน ครับตอนนี้เรามาดูอะไรครับ
มาดูสิงโต
นี่ครับ
น้องนอนตาไม่หลับตาไม่ปิดด้วยตัวนู้นอ่ะ
ถ่ายตรงนู้นไง เออเป้ดูดิจะถ่ายกับลูกพี่เขาเท่าไหร่
ตัวนี้น่าจะไม่ได้สระผมมาตลอดชีวิตละ
อุ้ยอูฐ นี่ครับเดี๋ยวเราแวะดูอูฐกัน
โอ้ยมีอีหยุบด้วย มีพีระมิดด้วย
ไม่ต้องจอดก็ได้ปั่นไปเลย นี่ครับเราก็ เจอกับอูฐนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปพบกันที่ต่อไปกันเลย ไป
เอาละครับผม
ให้กระเด็นเดิน
ตอนนี้เราเปลี่ยนตากล้องแล้วครับ คือถ้ามีคนใจดีให้ซ้อนจักรยานก็ดีเหมือนกันแหละ ปั่นไปไหม เดี๋ยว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  โอ้โหคนซ้อนใจไม่ดีเลย ครับผมตอนนี้
นี่นะเสือน้อย เอาเอา หนีไปแล้ว กูก็ลืมมึง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเขาหน่อยสิ บายฟิว